กี่นาทีนะคะ
นี่ไง น้องก็เอา7คูณ2เท่ากับ
เล่นด้วยนะคะ
นี่ถูกต้อง
3
มันมีเท่ากับ
16 2ได้เท่าไหร่
ถ้าเราทำอะไรไม่ได้ ถ้าเรามีคูณกับ1เราก็
เล่นเพื่อจะสร้างรูปต่อไปเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ
ไม่งั้นก็เปลี่ยน ก็จะเก็บ ถ้านี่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 ไว้ หาเท่ากับมาให้ได้เอา
ลืมไหม ทะเบียนคุณกองมาเลยจะฆ่า
ไม่งั้นก็เปลี่ยนก็ได้
กี่ทะเบียนคุณกองมาเลยจะฆ่า หอดอีกแล้วค่ะ
ได้หรือยัง
ได้แล้ว
ที่ใครเหรอคะ โอ้ยเดี๋ยวที่เธอ
เสร็จไปแล้วนะคะหนึ่งโต๊ะค่ะ ไปอีกสามโต๊ะค่ะ
อธิบายด้วยครับ อธิบายด้วย
ไม่ได้ 2 2 2 ลบ
เสร็จไปแล้วนะคะสองโต๊ะค่ะ
10 ลบ2ไม่ได้ต้อง2 10 ลบ2 2 ลบ 10
เหลือเวลาอีก3 นาทีค่ะ
2คูณ10 ลบ 2
เหลือเวลาอีก2 นาทีนะคะ
20วะ
ค่ะ
8 8 2 16
เหลือเวลาอีก1 นาทีค่ะ
สรุปว่าเรายังไม่ถูกใช่ไหมคะเรียงไม่ถูก
หาพื้นที่ด้วยนะคะ
4
เหลือเวลาอีก59 วินาที
2 ลบ 2 10 ลบ2
เสร็จหมด
คูณ2เหลือค่ะหมดแล้วค่ะ
เยี่ยมมากค่ะ
2 คูณ2เหรอบิงโก
อันนี้ไม่เท่ากับ
นับคะแนน3
จำได้ไหมคะ
7 8 9 10 11 12
จำได้ไหมคะขอเสียงหน่อยค่ะ
18 19 20 22ได้22คะแนน
เลื่อนขนาน ระยะทางมุมคงที่คือ 5ค่ะถูกต้องแล้วมุมคงที่จะเป็น0นะคะ
เนี่ย
6 7 8 9 10 11 12
ได้ไหมคะ และจุดจะมาทางนี้นะคะเพื่อจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ
โอ้ย
แล้วไปเลื่อนขนานนะคะ เอาครัวไม่ทันค่ะ
มันชันอยู่แล้ว
คือดาวไป
อันนี้เท่าใดก็ไอ้แม่
5ค่ะอะไร
ข้างใต้ข้างใต้
0ค่ะ ดูใหม่อีกทีนะคะที่จุดด้านบนค่ะ
มาได้แล้วค่ะ
8 9
แล้วไปการเฟรมแล้วก็เลือกขน ค่ะ
2 3 4 5 6
ระยะมุมคงระยะทางคงที่
7 3
5 แล้วมุมคงที่ 0 ค่ะ เลือกขนาดนะคะ แล้วไปคลิกจุดด้านซ้ายค่ะ นี่นะคะ แล้วไปการแปลงนะคะ
อะไรคะ
ด้านขวาด้านซ้ายก็ด้านนี้
อันนี้คือ
ต่อแล้วคลิกเลื่อนขนาดค่ะ
อะไรคะ
ระยะทางคงที่คือ 5 เหมือนเดิมนะคะ แต่มุมคงที่คือลบ90ค่ะ
ก็ปากเป็นมอเป็นบอล
ลบ90นะคะ
ได้แล้วค่ะ
แล้วก็เลื่อนขนาดค่ะ ต่อไปเราจะสร้างเส้นตรงนะคะ ที่จุดเรียงลำดับตามลำดับเลยนะคะ ห้ามข้ามลำดับนะคะ ถ้าข้ามไปมันจะไม่เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ มันจะเป็นรูปมองง่องไม่แง่งค่ะ ไปสร้างนะคะ แล้วสร้างส่วนของเส้นตรงค่ะ แล้วเราจะได้ สี่เหลี่ยมจัตุรัสขึ้นมาหนึ่งรูป
ก็เห็นง่ายๆเลยนะพี่
สร้างเส้นเอาเส้นในก่อนค่ะ
ได้อย่างนี้ไหมคะ
ค่ะ
ต่อไปคลิกจุดตามลำดับเหมือนเดิมนะคะ เพื่อจะสร้าง บริเวณภายในรูปสี่เหลี่ยมนะคะ
เอา
แล้วไปสร้าง นะคะ สร้าง บริเวณภายในรูปสี่เหลี่ยมค่ะ
มาได้แล้วค่ะ
ค่ะ แล้วมันจะมีสีเหลืองๆนะคะ
ว่า
ต่อไป
เป็น
เราจะเป็นการหาความยาวของ รูปสี่เหลี่ยม ยิ้มเส้นนะคะ ก็จะหาความยาวของเส้นนี้นะคะ ไปการวัดค่ะ
ความยาว
ความยาวค่ะถูกต้องค่ะ เอามาใส่นี่นะคะ เราจะเห็นว่า มันมีตัว A อยู่นี้นะคะ เราก็เอาออกมาด้านนอกนะคะคลิกตัว A แล้วก็ มันจะมีรูปมืออย่างนี้นะคะเอาออกมาอย่างนี้ค่ะ เพื่อให้รูปสี่เหลี่ยมมีมุมที่เป็นระเบียบค่ะ เราจะหามุมไปเรื่อยๆนะคะจนครบ4ด้านค่ะ ในการวัดนะคะความยาวค่ะ5 เซนติเมตรนะคะ แล้วไปเส้นที่ 3 ค่ะ
เอาเด็กเท่าไหร่
5 เซนติเมตรนะคะ ไปการวัดเหมือนเดิมนะคะ
26 3ฟิล์ม
ได้14ค่ะ
26 3
ความยาวค่ะ ด้านที่ 4 นะคะ
78ได้
การวัดความยาวค่ะ เราจะเห็นมีตัว A อยู่ 4 ตัวนะคะ เปลี่ยนให้เป็นนี่คือตัว A B C D ค่ะ เปลี่ยนนะคะ คลิกบนตัว A ค่ะ คลิกตัว A นะคะ แล้วไปคลิก double click ที่ตัว A ค่ะ ลบออก แล้วเขียนตัว A ค่ะ โอเคค่ะ เรียงไปแล้วนะคะ A B C D ค่ะ
วีซ่าอะไร
สร้างรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะลำดับแรกนะคะ กำหนดจุดขึ้นมาหนึ่งจุดนะคะ แล้วคลิกจุดให้เป็นสีชมพูนะคะ แล้วไปเมนูการแปลงนะคะ คลิกที่เลื่อนขนานค่ะ
หนึ่งแล้วก็ยัง
เราจะกำหนดระยะทางคงที่5 เซน6 เซนติเมตรนะคะ และมุมคงที่คือ0นะคะ เลื่อนขนานค่ะ
เอา6เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วคลิกจุดด้านซ้ายนะคะ
2กับ3เป็นเท่าใดเนี่ยมันเห็นยังค่ะเนี่ยไม่เห็น
แล้วก็ไปการแปลงเมนูการแปลงค่ะ เลื่อนขนานนะคะ
เป็นเท่าใด
6เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
เอายาว6ค่ะ มุมคงที่ 50ค่ะ
รถเราอะไร
ขออภัยนะคะมุมคงที่เป็น60ค่ะ
จานเราแล้ว
แล้วเราจะได้อย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ
สี่เหลี่ยมค่ะ
ระหว่างสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน
พูดคูณได้บ่
เนาะ
คูณก็เป็นศูนย์
มัน
ได้หรือยังคะ
ถ้าเขาออกห้ารถออกสี่รับต่อกันถ้าเขาออก
ไม่เข้าใจถามพี่ๆข้างๆด้วยนะคะ
เราจะพูดว่า
ค่ะ
ชูชูเลยวันนี้หกมันวะ แล้วเล่นจะเกมรถ
แต่ไม่
บอกแล้วอ่ะสุดคอมมันหมดไร
พี่ใส่อะไร
พี่ไม่ต้อง